สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง TDCH นะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมาอัดเกม Mall Tycoon เป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับผมนะก็ อันนี้ก็ผมก็ได้ฟาร์มเงินมาสักพักแล้วนะตอนนี้ก็ได้เงินเยอะละเดี๋ยวเรามาสร้างห้างต่อกันเลยนี่ ก็ แล้วก็มีเครื่องชั่งตรงนี้ด้วยผมก็ได้ลองเปลี่ยนชื่อตรงนี้ละให้เป็น TDCH นะ นี่มีต้นไม้ให้เลือกด้วย โอ้เยอะ สวยดีนะ ก็ อันที่นั่งผมก็จะเลือกแบบไหนนี้แบบนี้สวยดี ก็ต้องไม่เอาเลยเหรอ สกรีนจออันนี้ถังขยะก็ ยังไม่เป็นไรไม่เอาแล้วกันมา เดี๋ยวขึ้นแบบเกรดต่อก่อน จาก part ที่แล้วที่เราสร้างตรงนี้ไม่เสร็จนะ นี่ มาก็เริ่มมีร้านซ้ำๆผมบ้างแล้ว นี่มีร้านแลอันนี้ เราเลือก นี่โอ้นี่แล ซื้อสแตนซื้อ โอ้โห มีร้านขายลูกอม ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับผม นะก็ มาเลือกร้านใหม่ Art Store Electronic or Clothes ฟึบ มา ก็มาสร้างเลยมาฟึบ ละเร็วมาก แล้วก็มา ฟึบ แล้วก็ เสร็จแล้วใช่ไหมตรงนี้ แล้วก็มาซื้อต้นไม้ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันคืออะไรมาเปิดกันเลย ฟึบ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ เดี๋ยวพิพิธภัณฑ์เหรอ พิพิธภัณฑ์แน่นอนอ่ะเห็นรูปปั้นก็รู้แล้ว โอ้โห ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่ามี นึกว่ามันจะไม่มีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะเนี่ยโอ้โห Buy plant buy plant buy ก็ มาที่ buy plant pot ซื้อ plant pot แล้วก็ซื้อ painting ซื้อ painting ซื้อ plant pot ก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับผมนะมีเสียง อันนี้ ก็ buy plant pot แล้วก็ซื้อ plant ซื้อ painting ซื้อ plant pot เสร็จละ ชั้นนี้แล้วก็ไปชั้นต่อไปกันเลยไป นี่ทำไมรู้สึกที่นั่งมันน้อยยังไงไม่รู้อะ โอเค ที่นั่งน้อยก็ไม่เป็นไรไป มาเรามาซื้อไฟ ซื้อ escalator นะ แล้วก็ซื้อต้นไม้ ยังชาร์จแบตอยู่ มา แล้ว เอ้ย เดี๋ยวมีจดหมายมา More progress ก็เราบอก more has begun แล้วอย่างไม่รู้ขี้เกียจอ่าน area ซื้อให้หมด Choose new store เฮ้ย นี่แหละ อะไร pet product เหรอ โอ้ ร้าน เกี่ยวกับสัตว์ จะมีกรงสัตว์ มี อาหาร มีโกดะ มี dog bone เอากระดูกให้หมา มา เดี๋ยวเรามา ซื้ออันนี้ ฟึบฟึบฟึบ มาเสร็จแล้ว ต่อไปซื้อ area ฟึบ ฟึบฟึบฟึบ ฟึบ ซื้อซื้อ มาต่อไปก็ choose new store เฮ้ย make up store นี่ epic มางั้นซื้อเลย ฟึบฟึบโอ้โหแพงทั้งนั้น ฟึบ ฟึบ นี่เสร็จแล้ว make up store มา แล้วก็ choose new store choose store เอ้ย อันนี้ก็ epic มางั้น ซื้อเลย ไม่รู้สึกเดี๋ยวนี้เจอแต่หลายร้านพวกแบบ epic เนาะ ว่าไหมนี่ฟึบ ซื้อ เสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วเราก็มาซื้อ area ตรงนี้ก่อน ฟึบ ซื้อ ที่กั้นป้องกันคนตก แล้วก็มา เดี๋ยวเราซื้อตรงนี้ก่อน ฟึบ ฟึบ แล้วก็ซื้อ เดี๋ยวตอนนี้ชั้นที่เท่าไหร่แล้วนะไม่รู้ แล้วก็ซื้อ หมดละ เหลือ เลือกร้านใหม่มา อันนี้ต้องการ electric food and general อันนี้ยังไม่เคยมีเลยนะร้านเนี้ย มาเราเอาไปก่อน ลูกค้าความสุขลดลงก็ช่าง มา นี่ห้างอันนึงป่ะน่ะ ฟึบ โอเค ฟึบ โห ร้านอะไรอ่ะ We sell food ร้านขายอาหาร ร้านขายผลไม้ โอ้โห หลังๆก็เริ่มแพงขึ้นแล้วนะ มา เลือกร้านใหม่ ต้องการ Electric และ Clothing ฟึบ ฟึบ นี่ร้านที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราก็สร้างเถอะ รู้สึกว่าชั้นข้างล่างน่าจะมีร้านนี้ มา เรามาปลดล็อกกุญแจกัน อะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้อะไรอ่ะ นะ Table and chair ที่นั่งเอ้ย เดี๋ยวร้านอาหารหรือเปล่า ใช่มันอ่ะ ดูทรงน่าจะร้านอาหารถ้าผมว่ามีโต๊ะเก้าอี้อะไรเยอะขนาด Juice bar น่าจะใช่ละ ดูแค่นี้ก็รู้ละ น่าจะนั่นไง นี่เอาอะไรครบเลย เอาโห หมดแล้วเหรอ นะ มันต้องมีอีกสิมันยังไม่ทำเสียงดึงๆเลย โอ้นี่ไงมีตรงนี้อีกฟึบ ฟึบฟึบฟึบ ฟึบ โอเคเสร็จแล้ว ชั้นนี้เสร็จแล้ว มาเอาก่อน โอ้เงินหมดเร็วมาก รู้สึกว่าหลังๆก็เริ่มใช้เงินเยอะนะมา โอ้เงินไม่พอแล้ว โอเคเงินไม่พอ แต่มันจะพอใน 1 2 3โอเคโอ้ยเงินมาแล้ว111 ล้าน มาเดี๋ยวมาซื้อต่อ S ซื้อพื้นซื้อนี่โอเค แล้วเราก็มาซื้อตรงนี้ เสร็จชั้น8เฮ้ย ล็อกอีกแล้ว มาชั้น9ถึงชั้น12ล็อกอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็ ชุบ ชุบแล้วนี่ เห็นกันทุกคน Teetee has complete 8 floor demo Car Park 2 unlock ผมมีที่จอดรถอันที่2แล้ว เย่ เสร็จแล้ว New item There a new item unlock in the workbench โอเคเดี๋ยวเราจะไปดู แล้วปลูกอะไรสักนิดนึง แล้วก็ปลูกแล้วก็โอ้โห เริ่มจะออกมาจาก เริ่มจะเกินชั้นบรรยากาศโลกมามั้งตอนนี้ ไม่รู้นะมาเลือกร้านใหม่ก่อนอาร์สโตนี้ก็แลหลายครั้งนะElectric or General อันนี้ General ก็ร้านศิลปะ ฝึกโอเคเงินไม่พอ ไม่เป็นไรเงินพอละตอนนี้ ฝึก โอเคเงินพอละ โอเคเงินไม่พอ โอเคพอละ ก็ว่า แล้วเราก็จะลงด้วยลิฟต์ เราลงไปดูข้างล่างกันก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง มาชั้น1โอเค โอ้รู้สึกว่าไม่ค่อยจะแพงมากเท่าไหร่ อยู่ชั้นแถวมันก็แบบ ล้านล้านอันนี้แสน ก็ถือว่า น้อยนะ ซื้อต้นไม้ซื้อโอเคเงินไม่พอ มีอะไรซื้อได้ไหม ไม่มี เดี๋ยวไปเอาเงินก่อนเอารับเงินน่าจะพอมั้ง คือ17 ล้านพอแน่นอน มา ซื้อ ล้านหนึ่งหมดละนี่ parking space แล้วก็ซื้อป้ายโอ้มีสองป้ายเลย ที่จอดรถเยอะแล้ว ตรงนี้ ป้ายซื้อรถมันเป็นตัวประกอบไปเฉยที่จริงไม่มีลูกค้าหรอก มา แล้วก็ตรงนี้อีก ฟึบ โหต้นไม้เยอะ น่าจะร่มเย็น แถวห้างเราน่าจะร่มเย็นแน่นอน แล้วก็ ฟึบ ซื้อ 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 แล้วก็ซื้อรถอีก3คัน ซื้อมาเพื่อตกแต่งใช่ไหม หมดแล้วนะ โอเค หมดละ งั้นเดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่มันปลดล็อกใน workbench มาดูกัน มีอะไรอัปเดต Trash can screen Customize for เอ้า มันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่าง เขาหลอกเราไปเนี่ย ไม่ใช่หลอกเรามั้ง เขาหลอกเราว่ามีอัปเดตใหม่ ที่ไหนได้ไม่เห็นมี นี่ก็ประสบความสำเร็จ 8 ชั้นแล้ว โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย